ลิ ลิ ออลิ อลิ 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 เล่นเปล่าเล่นเปล่า เล่นไหมอ่ะ เล่นไหมอ่ะ เล่นไหม เล่นเล่นดีใช่ป่ะอ่า ขอมือดิ ไม่ขอมือไม่ได้เอาจมูกขอมือ ขอมือ อ่าโอเค หวานหวานไม่เห็นหรอก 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 เฮ้ยขนุนอารมณ์เสียอะไร นี่สวัสดีนี่สวัสดีแม่จ๋าก่อนฮึบฮึบ ฮึบฮึบแม่จ๋าเร็วฮึบเร็วไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวพี่กิฟไม่ว่าฮึบได้ฮึบได้แม่จ๋าหายแล้วฮึบได้ อืมไม่กลัวแม่จ๋าเจ็บอ่ะ แม่จ๋าเจ็บอ่ะ อุ้ยมันลื่นอะไรเนี่ย หวานหวานเดี๋ยวก่อนเล่นกับพี่น้องตระกูลเฉินก่อน ตระกูลลี่รอก่อน นี่รู้สึกปากเหม็นนะ อืม มันไม่ใช่เหม็นแม่ต้องเหม็นตัวเอง ลิ อะไร อะไรหวัดดีเป็นไหม ดมจักรแลแม่
ขี่คอฮึบ
ฮึบ
ขี่คอ
ฮึบ ฮึบไม่กล้าไม่กล้ากับแม่ไม่กล้ากับพี่ลิพี่กิฟไม่เหลือ โอ้ทำหน้าเหมือนไอหมาใน TikTok เลยที่แบบว่านะ อืม เหมือน TikTok เลยอะเลยอะที่มันคาบถุงเท้าแล้วทำหน้าอย่างเงี้ย
เออเหมือนมากเลยอ่ะ เออ
ไงอะ แทบจะสิงแม่เลยนี่หว่า อย่ามองปากแม่อย่างนั้น แม่แค่ปากแดงลูก
แม่ไปกินอะไรมา
สนใจ ง่ะ งงงงงงมาก ลิ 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 ออลลี่ออลลี่ออลลี่ ออลลี่หวัดดีเป็นเปล่าออลลี่ ขนุนซุกวงในอย่างเดียวเลยนี่ว่า หนุน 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 หนุน
หมดเรี่ยวแรง
หมดเรี่ยวแรงอ่ะไหนว่าหมดแรงไง ไหนว่าหมดแรง ไหนว่าหมดแรง ไหนว่าหมดแรงไง ฮะหมดเรี่ยวแรงเปล่าหมดเรี่ยวแรงเปล่าหมดเรี่ยวแรงล้มตัวลงนอนล้มตัวลงนอนเออเบาๆหงายหงายอ่ะอ่ะคุณลิ ไหนไหนดูสิผอมลงยังเนี่ย โอ้โห ผอมลง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง มิลลิเมตร ใช่ป่ะ ออลลี่ ออลลี่ ออลลี่
ไปดิ
ออลลี่ ทำอะไรได้มั่งเนี่ยลิ อืม อืม
อืม
ให้ไปยัง ให้ไปยังแม่ไปได้ยังไปได้ยัง ไปได้ยังไปแล้วนะ ไปแล้วนะโอเคนะ โอเคเปล่า เคไหม เคเปล่า ไม่เคเหรอ ไม่เคเหรออืมอืม อ่าให้แม่ไปแล้วนะแม่ไปแล้วนะ แม่ไปแล้วนะแม่ไปแล้วนะ อืม หนูเอ้ย ออลลี่ล่ะออลลี่ล่ะออลลี่รู้เรื่องอะไรบ้างเนี่ยแอะเข้ากรง เออเข้าไปปิดประตูขังเลย แม่ไปดีกว่า ไปดีกว่า อ่ะสองพี่น้องตระกูลเฉิน